สบายดีทุกคนซีมือนี่นะเมยา่าจิกพุ่นไปเที่ยวเวียดจิกก็เลยได้ไปซอยเวียดพบปูหันแทนเมยา่าอันนี้ก็จะเป็นแป้งขนมคุกกี้มือน,นี้จิกจะมาเห็นเมนูขนมคุกกี้ให้เบิ้งเด้อทุกคนแป้งตัวนี้ก็จะมีคู่มือให้เฮาเบิง้งมีแต่ว่าเวลาที่เฮาซื้อมาเห็ดเฮากับอา่านเบิ้งคููมือหันก่อนที่เฮาจะเห็นและเฮามาเบิง้งส่วนประกอบต่อไปเลยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผงเบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงวานิลาและส่วนประกอบที่สําคัญก็จะเป็นเนยเนยนี่อยากจะบอกว่าทุกคนแพงแพงทุกคนก่อน 1, 12, อนึ0งละสิ นะแทงก็เครื่องทั้งหมดที่จิกซื้อมาอีกและน,น่นอนคลิปครั้งก่อนที่จิกไปเก็บมักพัมหรือว่ามัเกาลัดนะนะทุกคนจือ้อบบที่จิกบอกว่าจิกยำฮหตขนมคุกกี้ะนะและก่อนอื่นเมื่อนเขาก็จะมาแกะมักพัมซะกอมักพัมฮันจิกเอาไปคั่วจนสุกเลยเด้อทุกคนอันที่จริงขนมคุกกี้จริงหาก็จิได้ฮ็ตเป็นครั้งแรกเดี๋ยวเขามานำลุ่นนำกันเลยเมนูนี้ว่าจิกจะมาสู่ความสามารถหรือว่ามาสู่ความผิดพลาดให้กันเบิง้งอันที่จริงนะจิกได้ไปเบิ้งสูตรน้ำแอปแดงแล้วว่าวิธีการฮ็ตคุกกี้ฮะนะเขา จริงสูตรของเขาจเจาเฮ็ดนะทุกคนเขาจะมีการวัดตวงตามตา,มตามสร้างยัดดีนะส่วนสูตรที่จิกจะไม่เฮ็ดในมือนี้ก็คือกะเอาทุกคนบ่มีการสร้างการตวงอีอย่างเลยทั้งสิ้นปาเกาลัดหลังจากที่จิกแกะเป็นที่เห่มหอยแล้วจิกกเอาไปบดให้มันเป็นเนื้อละเอียดเพราะว่าเขาจะมาผสมกับแป้งหนาน็เลยจําเป็นที่จะต้องบดให้มันละเอียดละเอียดที่สุดเลยในส่วนของแป้งคุกกี้หันจิกกจะใส่ตัวตรงประแดกหันมาต้งหรือว่ามาหุ่นแป้งหันตัวใดที่เป็นก้อนเขาเอาทิมแป้งหนึ่งกิโลหันจิกก็จะเฮ็ดทางมดห่เเลยพราาะว ที่ไปให้พบปูหันกินนํำเบื่องเม่ทุกคนจิกใส่แป้งไหลายกันไปตอนตรงแป้งหันกรรมเขียนกระจนว่าคืนและในหอบสุดท้ายหันจิกกจะใส่เบกกิ้งโซดาหันลงไปประมาณบ่วงหนึ่งบ่วงที่จิกใส่ก็จะเป็นบ่วงเนยหน่อยรดอทุกคนบุเมนบ่วงใหญ่หรือบ่วงสดแกงได้หลังจากที่หุ่นแป้งหันเป็นที่เยิ้มหอยแล้วจิกก็จะมาละลายเนยกันเลยบบนี้นะเนยกรณีนะน้ำหนักอยู่ที่สามพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดกรัมแต่ว่าจิกก็คือจะกะปริมาณเอาทุกคนกะด้วยมือเป้านี่แหละเนยยี่ห้อนี้ก็คือหอมหอมดีทุกคน ก่อนที่เนยห้มันจะนุ่มนะทุกคนย้อนวาจิกเอามาปะไว้หนกหลังจากที่เอาเนยใส่ถ้วยเป็นที่เยี่ยมหอยแล้วจิจะเอาเข้าไว้ในไมโครเวฟหั่นจักบึดหนึ่งในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้าตาลนะทุกคนจิกะกะปริมาณเอาคือเก้าหลังจากที่ใส่น้ําตาลหั่นไปเป็นที่เยี่ยมหอยแล้วจิกจะใส่ผงวานิลาหั่นสองบวงหน่อยนึงส่วนวานาเนยหั่นก็คืออุณหภูมิยังห่อนอยู่จิกจะปาให้มันเอาอุ่นสะก่อนสำหาัถ้าเนยอุ่นหนะจิกจะมาคนน้าตาลกับผงวานิลาให้มันเเข้้าาากกกกััันนนนนนหหหลลลงงงจจจะคค่่่ออยยยใสไป็ ควไปเรื่อยๆจนกว่าน้าตาลเฮาหันมันจะละลายคนไปคนมาแล้วว่าแค้นนะทุกคนจิกเลยกลับไปอ่านเบื้องคู่มือที่เขาเจ้าให้มาน้าถุงแปง้งหันปรากฏว่าเหตุผิดสูตรในสูตรของถุงแปง้งหันเขาเจ้าบอกแต่มโพธิที่เขาเฮ็ุครึ่งนึ่งของถุงแปง้งหันก็คือ500กรัมแต่ว่าจริงหันใส่แปง้งไปมดถุงหันเลยถุงนึ่งก็คือ1นึ่งกิโลก็เลยได้ไปละลายเนยหันอีกผัวากะาเนยหันผิดหลังจากที่เพิ่มเนยเข้าไปจะค่อยหูสึกว่าคนง่ายขึ้นแนะ่ก็คือต้องค่อยคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลหันจะละลาย แนะนำก็คือต้องคนให้เหนื่อและกาน,น้าตาลหันละลายเข้ากันดีสกอนโบซันเวลาที่เขาเอาแปง้งหันมาใส่แล้วก็คนใส่น้ำตาลขนานะมันจะแป้งแบบโบนียนนะเดจิกก็จะใส่ไข่ไปประมาณซี่น่ยวยพระว่าสูตรในถุงแป้งที่เขาเจ้าเขียนมานะเขาเจาบอกว่าถ้าหากว่าห้าร้อยกรมัมหันเขาต้องใส่ไข่อยู่ประมาณ2หน่วยไข่หันจิกก็จะใส่ไปเท่อละ2หน่วยตีให้มันเน,ยเนียนละเอียดก่อนเดือก่อนที่เขาจะใส่ลงไปนะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆค,คนแนะนําให้ค่อยๆค,คนเดือทุกคนอย่าใจหอนเด็ดขาดลินกระแปง้งขนมกับ แป้งเค้กนะมันบุคือกับเฮาลิ่นกับแป้งเส้นเขาเปียกเลยทุกคนว่าละแป้งเฮ็ดเส้นเขาเปียกเนาะเฮายังพอยุ่มหัวยุ่มห่างมาได้แต่ว่าเฮ็ดกระแป้งเขาหนุ่มนิยมเท้ๆทุกคนตรงใจเย็นๆค่อยๆเฮ็ดและจะต้องเฮ็ดแบบทะนุทะนมในจังน้อยนะทุกคนแต่ละมีหนูเนาะเฮ็ดยากเนาะแต่ว่ากันยังสั่นหามาเฮ็ดจิกก็ได้แล้วเฮาก็จะต้องคนไปเรื่อยๆทุกคนอยากจะบอกว่าตัวน,นี้ก็คือกินหอมหอมหอมกินวานิลานะเฮาก็กาเอาท้าหาวาน้ำตาละละลายเป็นที่เียมหอยแล้วจิกก็จะค่อยๆใส่แปง้งทั่นไปเท่ละน้อย ค,อค,อค่อยๆคุณตะล่มตะล่มให้มันเข้ากันว่าไปว่ามาการเห็ดขนมนี่เมือ่อยใดทุกคนส่วนคนที่ว่าบวมเมือ่อยหนะส่วนหลายก็จะเป็นพวกมืออาชีบหลายกว่าส่วนจิกแถยมหา่าเมื่อยอีลีหลังจากที่คนแปลงไปแล้วครึ่งนึ่งหลังจากนั้นมาจิก,ก็จะอมกรัมฮะละมาใส่บะน,นะจิก,ก็จะใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งหันสะก้อนแล้วจะค่อยทยอยใส่เตึมครึ่งน,นึ่งก็คือ,คอเฮ็ดสองหอบหนะแล้วก็คือเก้าค,อค,อค,อค่อยๆคุณตะล่มตะล่มให้มันเข้ากันถ้าหากว่าให้จีฮ็ดขนมทุกมมือ,ทมอนท คุนปันนักกามพ่นแหละมาทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้จิกเด้อใส่ไปวันนี้ก็จะเป็นหอบสุดท้ายแล้วทุกคนเลยโอ้ยจะไม่เมื่อยค่ะอันที่จริงนะทุกคนซซกซื้อกินกับบริยากษ์เลยทุกคนมีหานคาลายหลยหลังจากที่คนแป้งทั้งเมื่อให้มันเข้ากันไปที่ห,หอยแล้วจิกก็จะยิบซีนจังเล็กจังน้อยนึงตอนที่จิกผสมแปง้งฮะนะทุกคนจิกเอาเกลือใส่บ่วงหน่อยนึงรสชาติก็คือหวานกลมกลมดีขนาดแต่บาสุดท้ายท้ายสุดมาจิกก็จะใส่อกโกแลตสิปหั่นลงไปนำํำเพื่อเพิ่มสีสันและความน่าแซมให้กกับคุ้ ของขหลังจากนั้นก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันให้มันทั่วถึงมาฮอดขั้นตอนนี้ก็คือจิกจะเอาแปรงฮนะไปแลบแล้วก็เอาเข้าไว้ในตู้เย็นประมาณหนึ่งส่วโมุงอันที่จริงเขาจะบอกในคู่มืออยู่นําถุงแปรงนะเขาจะบอกว่าพักแปรงประมาณ15นาทีแต่ว่าจิกฮักขี้ขานนะพราะว่าตอนนี้นะจิกเมื่อยเมื่อยทุกคนแบบเจ็บกามแขนหมดเลยแล้วก็เลยว่าจะพักไว้ประมาณหนึ่งส่วโมุ่งพะว่าหนึ่งส่วโมุงหนะจิกก็คือจะพักพอนจะนอนลินโทรศัพท์จังเล็กจังน้อยสกอเจโบวัยอีล แปลงหันเข้าไปไว้ในตู้เย็นในอุณหภูมิที่ธรรมดาฮะล่ะทุกคนและเพื่อบรเป็นการเสียเวลาจิกจะตัดผ่ามาในตอนที่จิกกาลังกะเกียมที่จะอบบะนี้นะเพราะว่าแน่ตอนนี้ก็คือครบหนึ่งสมงแล้วทุกคนเบื้องบนที่จิกจะอบขนมแม่บนน้อยๆทุกคนบนทางย่างไดนี่ก็คือแคบขนาาจิกแหางวัตุยเท่าดมวไปนั่งหันก็คือตันทางเลยจิกก็จะทดลองอบในไมโครเวฟหันน้อยนึงแต่ที่จะอบจริงๆจังๆหันก็คือในโหมดหอนแลนามันเพนสีขาวๆที่จิกจับหันเป็นเพนห้องเดือทุกคนส่วนค ที่เป็นกอน้อยทุกคนเห็นคุกกี้ห้ากเขาข่าวฮันบอกทุกคนจิกเอาเข้าไปอบในไมโครเวฟหนาหน้าตาก็คืออัปลักษณ์ดีขนาดนะนโบนาแสบกินกับโบหอมกลอนกับบางใหญ่ๆรวมๆก็คือโบแสบโบหอมกินแบบคือแป้งโบสุกนะแต่ถ้าเบองตัวที่จิกเอาเข้าไปอบในโหมดและน้ำมันเดิมในขณะที่ถ้าคุกกี้ให้มันสุกนะจิกก็คือขบเขียวไปก้อนแบบบื่อให้ปากวางนะเอาเข้าไปอบหอมทําอีจิกก็คือโบมีความมั่นใจพอเมื่อกี้จิกเอาเข้าไปอบในไมโครเวฟนะแต่ห้ากลนกอนบางใหญ่ๆ ก็เลยทุดลงอบในโมดหอนและน้ำมันหันประมาณซีก่อนสกอนจิอบในโมดหอนและน้ำมันหันใส่เวลาประมาณ15นาทีแล้วก็ใส่ความแห่งของไฟหันประมาณ160อบในโมดหอนแลน้ำมันก็คือกินหอมหอมทุกคนเอาเข้าไปอบหอบทีสองจิกระตังเวลาแล้วก็ความแห่งของไฟหันคือการก,กำหอบทีหนึ่งะเดี๋ยวจิกจะเอาหน้าตาของคุกกี้ที่จิกอบแล้วให้เบิ้งเดินนี่เป็นอะไรหน้าแสบบอคุกกี้ก็คือกอบหนองนุ่มในแต่สําหรับไผ่ที่แบบมักกอบก็นนี้ก็คืออบไปประมาณจาก17นาทีหรือว่า18นาที พอปูจิกเพิ่มบ่คอยมีแคลนะจิกก็เลยจะเห็ดอาอโอนในหนึ่งนี่ทางในคุกกี้ก็คือสุกพอดีเลยรสชาติก็คือหอมหอมทุกคนหอมกลิ่นวานิลาแล้วก็หอมกลิ่นของมักพัมทางโหนกนะทุกคนกบโกบเราเวลาเฮาย้ำเกเดม,มันจะได้กินขมักพัมโกบโก,บ,กบนะแซบแซบบุบบยากจีเสื้อนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นคังแหลกที่จิกเห็ดนะนี่อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่สองพอแต่ว่าเฮเฮ็ดถนัดมือแล้วเฮาก็เริ่มจับใจความได้แล้วว่าเฮาต้องเห็ดประมาณใดจิกอยากจะบอกทุกคนว่าการเห็ดคุกกี้คังแรกของจิกนะจิกคนข้าง ที่จะภูมิใจในตัวเองหลายเพราะว่าเมนูพวกขนมนะทุกคนจิกบ๊ได้จิหูเห็ดได้แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบจิกบ๊ทันัดเลยมันเป็นครั้งรละกะนนาะหน้าตาก็คือจะแบบบ๊ทรงแสบปันไดแล้วก็บ,บ่งงามแน่แต่จิกอยากจะบอกว่ารสษามันแสบเด้อแต่ว่ามือหนะ้าจิกจะมาแก้มือไม่แน่นอนประจิคอลาทุกคนไปก่อนเพราะว่าจะไปอบขนมโตบายบาย